สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel 9Payakon by kru.A ค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์เข้าสู่การทำนายดวง ประจำเดือนสุดท้ายของปี 64 นะคะ ดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคม 2564 ผ่านการทำนายด้วยไพ่ยิปซีนะคะ หรือไพ่ทาโรต์คาร์ดนั่นเองค่ะการทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์คนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ และลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 10 ระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา และคนที่ไปผูกดวงเอาวันเวลา เกิดนะคะ ไปผูกดวงให้ได้ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างตัวตนชาวราศีสิงห์ 5 ดาบ สถานการณ์แวดล้อม The Empress บุคคลรอบข้าง Knight of Cups สิ่งส่งเสริมดวงชะตา King of Wands ปัญหาและอุปสรรค The Emperor โอ้โห เจอปัญหาคนยิ่งใหญ่เลยนะคะ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น 2 ดาบ สิ่งที่ต้องระวัง Knight of Wands บ้านที่อยู่อาศัย 10 ดาบ ความคิดภายในใจ Queen of Pentacles สรุป 9 ไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์คะ ในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีสิงห์จะมีเรื่องขัดอกขัดใจไม่พออกไม่พอใจนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าความดื้อดึงดื้อรั้นนะคะ ความเอาแต่ใจตัวเอง ความมีอีโก้ของคุณจะสร้างความไม่พอใจ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ สร้างความผิดหวังให้กับตัวเอง ดังนั้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เบาได้เบานะคะ ต่อไปค่ะ สถานการณ์รอบๆข้างของคุณนะคะ ถือได้ว่า อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ได้ไพ่ The Empress หมายความว่ามีอำนาจวาสนา มีความสุขกายสบายใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีคนคอยหนุนนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีแม่หรือว่ามี มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือคอยหนุนคุณนะคะไม่ว่าคุณจะตกทุกข์ได้ยากหรือเดือดร้อนอะไรคุณจะมีตัวช่วยนะคะที่จะมาคอยช่วยประคับประคองช่วยพยุงคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นภรรยาหรืออาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะคะต่อไปค่ะบุคคลรอบข้างของคุณนะคะเป็นคนที่ ดี จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะเมตตากรุณาคุณมีเพื่อนดีเพื่อนแท้มีกัลยาณมิตรที่ดีค่ะนะคะ Knight of Wands นะคะหน้าที่การงานของคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือส่งเสริมให้ก้าวหน้าให้ราบรื่นลูกน้องลูกจ้างไม่ขัดใจนะคะทำตามคำสั่งคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานได้ราบรื่นนะคะมีความก้าวหน้าในการงานค่ะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะระวังจะขัดแย้งกับพวกบิ๊กบิ๊กนะคะเช่นนักการเมืองเช่นคุณพ่อนะคะถ้าใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะหรือใครก็ตามที่มีอำนาจวาสนาหรือจะเป็นเจ้านายระดับ CEO ระดับท่านประธานก็ได้ต้องระมัดระวังนะคะอยู่ในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคระวังจะมีปัญหากับบุคคลเหล่านี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกำลังจะต้องเข้าสู่การตัดสินใจค่ะว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งคนใดคนหนึ่งหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเวลาที่คุณจะเดินทางต้องระมัดระวังนะคะอย่าประมาทในการเดินทางนะคะเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนนะคะเผื่อบางทีอาจจะเกิดติดขัดระหว่างการเดินทางนะคะความก้าวหน้าต่างๆถือได้ว่ามีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้านะคะจะไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อนะคะมีความก้าวหน้าค่ะแต่ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นมานะคะใครที่กำลังหาธุรกิจใหม่ๆอยู่ใครที่กำลังที่จะหาลูกค้าอยู่หาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะหาความเจริญรุ่งเรืองให้กับธุรกิจการงานของตัวเองคุณมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะพบความสำเร็จแต่ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะคะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะได้ไพ่10ดาบต้องระมัดระวังว่าจะไม่สบายนะคะเลือดตกยางออกอุบัติเหตุปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นความ แตกแยกนะคะ อุปสรรคภายในบ้านนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาภายในบ้าน ต้องระวังคนเฒ่าคนแก่ภายในบ้านด้วยนะคะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ระวังเรื่องของล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายต่างๆ ก็คือตอนนี้คุณอาจจะกำลังจะเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ภายในครอบครัว ภายในที่อยู่อาศัยนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ คุณคิดถึงผู้หญิงที่ร่ำรวยนะคะ คิดอยากจะไปพึ่งพา หรือคุณอยากรวยสักทีหนึ่งนะคะ ใบสรุปนะคะ สรุปคือได้ไพ่9ไม้เท้า 9ไม้เท้าคือต้องระวังจะมีคนมาอิจฉาริษยาแทงข้างหลัง ฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากคุณ เอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือคุณต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ปกป้องหวงแหนของอันเป็นที่รักหรือคนอันเป็นที่รักของตัวเองเอาไว้นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นประเภทว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนั่นเองนะคะ ต่อไปสำหรับต่อไปไพ่ต้องการอยากบอกอะไร แจ้งข่าวอะไร เตือนอะไร8เหรียญ 2เหรียญ The Empress ในเรื่องของการหาเงินนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง การทำธุรกิจรายได้ การหาเงินนะคะ การค้าการขายของคุณถือได้ว่าคุณคงต้องขยันหมั่นเพียรนะคะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายซื้อมาขายไปนะคะ จะมีทุนหมุนเวียนดีในช่วงนี้นะคะ เงินจะเข้ามือซ้ายจะออกมือขวา ดังนั้นถือได้ว่าการค้าการขายราบรื่น การค้าการขายดีค่ะนะคะ มีเงินทุนหมุนเวียนและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะ เป็นปึกแผ่น เป็นแก่นสาร The Empress ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งมี ความสุขกายสบายใจนะคะ มีฐานะที่ดีขึ้น ดังนั้นทายได้ว่าธุรกิจการงานของคุณจะหมุนเวียนดี และเกิดผลสำเร็จที่ดี เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นปึกแผ่น เป็นแก่นสาร ฐานะมั่นคงนะคะ ธุรกิจการงานดีขึ้นค่ะ ต่อไป ไพ่ต้องการอยากบอกอะไรในเรื่องต่อไปคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครที่ทำผิดศีลธรรม ใครที่ออกนอกลู่นอกทาง คิดที่จะไปมีคนอื่นนอกใจแฟน หรือคุณกำลังจะถูกนอกใจนะคะ ดังนั้นมีเกณฑ์ว่าความรักจะเป็นพิษนะคะ อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่ออกนอกลู่นอกทาง หรืออาจจะเป็นคู่ของคนรักของเราก็ได้ที่ออกนอกลู่นอกทาง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ดังนั้นอาจจะตรงกับดวงของคู่ของคนไหนก็อาจจะเป็นได้ หรืออาจจะไม่ได้ตรงกับคู่ของเราก็ได้นะคะ ความรักมีเกณฑ์นอกใจค่ะ เรื่องที่3 3เหรียญ 1ดาบ King of Swords ค่ะสำหรับเรื่องของการหารายได้หรือรายได้พิเศษหรือการทำธุรกิจร่วมหุ้นนะคะ ใครที่มีงานหลักและมีงานเสริมนะคะ มีรายได้เสริมมีธุรกิจเสริมด้วยนะคะ หรือทำธุรกิจร่วมหุ้น หรือการเทรดหุ้น ซื้อหุ้นขายหุ้นนะคะ ในช่วงธันวาเนี้ยคงจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ แต่คุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะคะ มีเรื่องยากๆเข้ามา มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา แต่คุณจะสู้ไหวสู้ได้นะคะ ยังคงรักษาเสถียรภาพ ยังคงรักษาผลประโยชน์รายได้ หรือยอดขายเอาไว้ได้ แต่ก็คงต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เรื่องที่ 4 ค่ะ ไพ่ต้องการอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์บ้างคะ 6 เหรียญ แฮงแมน และ 4 ดาบ ไพ่เตือนบอกว่าควรที่จะทำบุญทำทานบริจาคทานช่วยเหลือคนยากจน หรือบริจาคนะคะ อาหารให้กับ หมาแมวจรจัดบ้างนะคะ การทำบุญทำทานจะช่วยต่อชะตานะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและเสริมโชคลาภเงินทอง ใครที่กำลังทุกข์ทนทุกข์ทรมานกับปัญหาเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินที่ติดขัด หรือเรื่องของชีวิตที่มีปัญหาอุปสรรคใดๆที่ต้องทุกข์ทนทรมานนะคะขอให้ทำบุญทำทานบริจาคทาน แล้วจากนั้นสถานการณ์คุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันจะทุเราเบาบางลง มันอาจจะไม่หายขาด ไม่จบลงในทันทีทันใด แต่บุญกุศลที่คุณทำได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้พ้นจากทุกข์นั้นจะช่วยคุณให้พ้นจากเคราะห์กรรมทุกข์ทน และเข้าสู่สภาพที่มันทุเราเบาบางลงนะคะ ดังนั้นก็ทำบุญทำทานค่ะนะคะ ชีวิตจะได้ดีขึ้นจะได้พ้นทุกข์นะคะ เรื่องที่ 5 The World 7ถ้วย และ 8 ดาบ สำหรับใครที่คิดจะทำธุรกิจนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ ทัวร์นะคะธุรกิจทัวร์หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามแฟชั่นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะสกินแคร์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง plan ไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งลงมือนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมที่จะลงทุนหรือไปทำธุรกิจเหล่านี้นะคะเพราะว่ายังคงมีปัญหาอยู่ยังคงไม่มีโอกาสนะคะโชคยังไม่เปิดดวงยังไม่เปิดที่จะทำนะคะยังติดขัดยังอึดอัดถ้าทำลงไปแล้วอาจจะแบบจมทุนนะคะ หรือใครที่คิดอยากจะไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงนี้นะคะธันวาเนี่ยอาจจะยังมีอุปสรรคยังไปไม่ได้นะคะยังอึดอัดติดขัดอยู่ถ้าไปแล้วอาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันละนะคะ สุดท้ายไพ่ต้องการอยากบอกอะไรนะคะขอสรุปหน่อยค่ะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ ใบสุดท้าย สำรับสุดท้ายดีมากๆเลย Eight of Pentacles โชคก้อนใหญ่เข้ามือ The Sun ความสำเร็จและ The Emperor ความยิ่งใหญ่ดังนั้นฟันธงเลยค่ะว่าชาวสิงห์จะพบกับโชคก้อนใหญ่ความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ บางท่านบางคนดวงดีมากอาจจะถูกหวยนะคะอาจจะถูกหวยได้เงินเป็นล้านบางคนโชคดีอาจจะได้รับมรดกนะคะแล้วร่ำรวยมีเงินเป็นล้านๆนะคะบางคนนะคะอาจจะได้รับผลกำไรนะคะจากธุรกิจปิดยอดขายแล้วทั้งปีได้เงินเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าดวงของชาวสิงห์จะได้เงินก้อนโตได้ลาภก้อนใหญ่พบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วคุณจะสุขกายสบายใจมีอำนาจวาสนาส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเป็นที่นับหน้าถือตามีความยิ่งใหญ่ดวงชะตามีความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะโอ้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวสิงห์ทุกคนเลยนะคะที่ ก่อนสิ้นปีคุณจะได้มีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาพบความสำเร็จพบกับความสุขนะคะก็ถือได้ว่าทิ้งทวนได้อย่างสวยงามทีเดียวเลยนะคะหอบเงินก้อนใหญ่ข้ามไป enjoy ไป happy ใน ปีใหม่นะคะ Big Money กับ Happy New Year ในปี 65 เลยนะคะสำหรับชาวสิงห์ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนะคะอาจารย์ก็มาอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กับคุณ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้าง ก็ถือได้ว่าเป็น guideline นะคะให้กับชาวสิงห์โดยทั่วๆไป ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มานะคะ โปรโควิด ดูไพ่ทาโร่99 บาท ยังคงมีอยู่จนถึง 31 ธันวา64 นี้นะคะ แต่ถ้าอยากดูแบบละเอียดละเอียดหาคำตอบนะคะด้วยไพ่ทาโร่ก็ อยู่ที่แพ็กเกจ 299 นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะช่องนี้จะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายดวง 12 ราศีโดยไพ่ทาโร่นะคะ และเคล็ดเสริมดวงดีๆต่างๆ ที่อาจารย์จะทำคลิปออกมาเพื่อแนะนำเพื่อให้ท่านได้นำไปใช้นำไปปฏิบัติเสริม ดวงชะตาให้เฮงเฮงรวยรวยเจริญรุ่งเรืองพ้นจากทุกกรรมเคราะห์ต่างๆ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนั่นเองค่ะ ฝากติดตาม Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ